ความรวยเกิดแล้ว4วันนี้ ชีวิตก้าวเข้าสู่ชีวิตเศรษฐี มีเงินล้นบัญชี ทรัพย์สินเงินทองล้นมือ รวยเละ อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ดวงการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ซึ่งดูเหมือนว่างานเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี จะมีการปรับเปลี่ยนสถานที่ หรือปรับเปลี่ยนบรรยากาศไปในรูปแบบที่ดีขึ้น หน้าที่การงานจะเกิดการคล่องตัว ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือน คุณนั้นจะสามารถสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น เงินทองจะค่อยๆราบรื่น คิดหวังสิ่งใดเป็นจริงในไม่ช้า แก้วแหวนเงินทองจะมีมาล้นมือ ความสุข ความสมหวังจะเกิดขึ้นกับคุณภายในเดือนนี้ อันดับ2สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เดือนนี้ถือว่าดวงชะตาของคุณนั้นค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน คุณมีหลากหลายอย่างเข้ามาในเดือนนี้ มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ หรือมีโครงการอะไรใหม่ๆ ที่จะได้เริ่มต้นขึ้น ชีวิตช่วงนี้เป็นเหมือนการปลุกไฟขึ้นมา จะสามารถไปสู่ความสำเร็จ และความก้าวหน้าทางการงาน จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เงินทองจะมากองอยู่ตรงหน้า คิดหวังสิ่งใดจะเป็นจริงในไม่ช้า อันดับ3สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ดวงดาวแห่งโชคลาภกำลังจะก่อเกิดขึ้น คุณจะมีกระแสเงิน หรือมีข่าวดีเข้ามาเช่นเดียวกัน เป็นคุณหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองแน่นอน กระทั่งบางคนอาจจะมีโชคลาภจากแดนไกล คนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรืออยู่ไกล จะนำโชคลาภมาให้คุณ หรือหากเดินทางไกล ช่วงนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เงินทองจะสามารถหมุนเงินได้คล่องตัว บริหารจัดการให้ดี การเงินอาจจะรวยเกินหน้าเกินตา อันดับ4สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ความขยันขันแข็งจะทำให้คุณนั้นมีเงินเยอะขึ้น การงานจะเกิดความราบรื่น สามารถสะสางปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี ช่วงนี้มันเข้าหาผู้ใหญ่ ทำตัวนอบน้อม จะได้รับการสนับสนุน มีโอกาสประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงาน ใครคิดมาแข่งขันหรือเปรียบเทียบก็มักจะยาก เพราะคุณเด่นกว่า การเงินหมุนเงินได้คล่องตัว คิดหวังสิ่งใดเป็นจริงดังปรารถนา เงินทองล้นมือ ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่าที่คุณคิด อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ